ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดคณิตศาสตร์ค่ะวันนี้เราจะทำการลบอีกแบบหนึ่งนะคะเป็นการลบด้วยตารางลบค่ะเด็กๆจะได้เรียนรู้การลบนะคะว่าการลบเนี่ยมีหลายรูปแบบนะคะนอกจากจะทำเป็นการลบด้วยสิ่งของจำนวนแล้วก็การลบด้วยเบี้ยจำนวนวันนี้เราก็จะมาทำการลบด้วยตารางลบค่ะ ค่ะเด็กๆดูสิคะอันนี้คืออะไรคะ ตารางลบค่ะ ตารางลบของเราเห็นไหมคะเราจะมีกรอบสีเขียวนะคะแล้วเราก็จะมีอะไรคะ เลขค่ะเริ่มจาก0เห็นไหมคะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18ค่ะเราจะมีเลขนะคะสีแดงข้างบน1 0ถึง18แล้วก็จะมีตัวลบค่ะตัวลบจะเป็นสีฟ้าหรือจะเห็นเป็นสีน้ำเงินนะคะลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ลบ8ลบ9วันนี้จะลบด้วยหลักหน่วยนะคะแล้วเราก็จะมีอะไรคะ มี โจทย์นะคะโจทย์เลขนะคะ แล้วเราก็จะมี ตารางในการทำการลบนะคะพื้นที่มันไม่ค่อยพอเวลาลบบางทีอาจารย์สุภาต้องมาวางตรงนี้นะคะเด็กๆขอโทษด้วยนะคะเราก็จะมีดินสอนะคะเราจะมีถาดเครื่องเขียนของเรา อ้าวเราหยิบมาเลยค่ะ โจทย์อันที่หนึ่งของเรานะคะ โจทย์เขาบอกว่า7ลบ5เราก็จะเขียนนะคะ7ลบ5เท่ากับ7ลบ5เราก็ทำไมคะเด็กๆวางมือไว้วางนิ้วไว้ที่เลข7เลข7อยู่ไหนคะ7อยู่นี่ ลบ5 5อยู่นี่เห็นไหมคะ ลากมาเจอกัน ลาก7ลงมาลาก5ไป7ลบ5เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2ค่ะเราก็มาเขียน2 7ลบ5เท่ากับ2เห็นไหมคะ ต่อไป เราก็จะหยิบโจทย์ต่อไปเลยโจทย์อันนี้บอกว่า11ลบ9ค่ะเด็กๆดูนะคะ11ลบ9เราก็เขียนโจทย์ไว้ 11 1นำหน้า1ลบ9เท่ากับ วางนิ้วไว้ที่ไหนคะเด็กๆตัวตั้งคือเลข11ค่ะ ตัวลบคือเลข9ค่ะ ลากลงมา11ลาก9มาเจอกันอู้ได้เหมือนกันเลย11ลบ9ได้เท่าไหร่คะ ได้2ค่ะ11ลบ9เท่ากับ2เราก็เขียน2ง่ายไหมคะเด็กๆ ต่อไปหยิบโจทย์ข้อต่อไปเลย อะไรคะเด็กๆ12ลบ5ค่ะ วางโจทย์ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ12ค่ะ12 1นำหน้า2ลบ5เท่ากับ วางนิ้วไว้ที่ตัวตั้งก็คือเลข12ตัวลบก็คือเลข5เห็นไหมคะ ลากมาเจอกัน อึ๊บ12ลบ5เท่ากับเท่าไหร่คะ ถูกต้องเลย7ค่ะ12ลบ5เท่ากับ7เก่งมากเลย ต่อไปหาโจทย์ต่อไปอีกสิ9ลบ4ค่ะ9ลบ4เท่ากับ วางนิ้วไว้ที่เลข9วางนิ้วไว้ที่เลข4เป็นตัวลบนะคะลากมาเจอกัน9ลบ4ได้เท่าไหร่คะ5ถูกต้องเลย9ลบ4เท่ากับ5เห็นไหมคะ โอ้ ดีมากเลย ต่อไป13ลบ9ตั้งโจทย์นะคะข้อสุดท้ายแล้ว13 1นำหน้า3ลบ9เท่ากับเท่าไหร่ ตัวตั้งคือเลข13ค่ะ ลบ9ชึบ ได้เท่าไหร่คะเด็กๆ4ค่ะ13ลบ9เท่ากับ4เราก็ใส่เลข4เห็นไหมคะอันนี้คือ ตารางลบค่ะเด็กๆเด็กๆสามารถลบไปได้นะคะฝึก บ่อยๆฝึก ไปเรื่อยๆเด็กก็จะเกิดอะไรคะความชำนาญเรื่องการลบเรื่องตัวเลขนะคะ ค่ะแล้วไปลองทำดูนะคะเด็กๆ ค่ะวัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กๆได้เรียนรู้ว่าการลบก็คือการนำออกไปนะคะ ได้เรียนรู้ว่าการลบเนี่ยมีหลากหลายวิธีเลยเด็กๆได้ทำการลบ มาหลายวิธีแล้วนะคะวันนี้เรามาทำจากตารางลบกันนะคะเด็กๆจะได้ทำการลบได้หลากหลายวิธีนะคะ เราต้องเรียนทุกอย่างนะคะเพื่อที่เราจะได้ทำไมคะเกิดทักษะทางคณิตศาสตร์ค่ะ เรามาเรียนการลบอีกวิธีหนึ่งนะคะคือการลบด้วยตารางลบค่ะเด็กๆมาลบกันเลยนะคะ